เราสองคนนี่แหมมาอยู่ในจุดที่เหนือสุดนะครับแล้วก็ตะวันตกสุดๆเลยนะครับนี่คือเมืองมานาอุสนะครับเป็นเมืองที่สุดยอดมากๆครับเป็นเมืองหลวงของแคว้นอมาโซนัสนะครับเป็นเมืองที่เป็นหัวใจของภูมิอากาศแบบป่าฝนนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ถูกต้องแล้วครับคุณอดิศร
กำลังจะได้เตะฟรีคิกแล้ว การผ่านบอลและการเคลื่อนที่นี่เป็นหัวใจสำคัญในเกมครับ โอ้กองหลังทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับสกัดจังหวะนี้ลูกเตะมุมครับ ขึ้นมงนะครับแต่บอลก็ลอยออกไปครับ
ผมคิดว่าจังหวะเขาไม่ค่อยดี
อเล็กซ์วิโซเฟไลนี่แรดลีย์ อาร์ติโดเร มิลาลาส จังหวะนี้ออกครับจะเป็นลูกทุ่ม มิลาลาส ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ กองหลังเข้ามาแล้วนะครับแล้วตัดบอลได้ครับ ทำได้ดีสำหรับทีมของเขา เดมซี่ แม่นมากจริงๆครับผมคิดว่าควรจะเปิดบอลครับ ต้องรีบเลยครับจังหวะนี้ตำแหน่งดีเหลือเกินเขาตามไล่ประกบได้ดีครับแล้วก็ป้องกันลูกเปิดเข้ามาได้ อาติโดเร่ เขาอยู่โล่งๆคนเดียวครับโอ้โหป้องกันได้ครับเป็นประตูสำหรับทีมเยือนนะครับพวกเขาทำได้ดีสร้างเกมได้เร็วมากและก็ทำให้กองเชียร์เจ้าบ้านอึ้งไปเลยครับเขาเห็นช่องแล้วจัดการเลยครับ
ใช่ครับคุณไม่จำเป็นต้องซัดเต็มข้อครับคุณอดิศรเขาแค่ยิงให้เข้าประตูเท่านั้น
หลังจากมีประตูเกิดขึ้นครับเราได้สกอร์แล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ หยุดได้ดีครับเข้าบอลจังหวะนี้แล้วใครจะได้ล่ะครับ เดมซี่ ไมเคิลแบดลีย์ อาติโดเร่ ซับได้สวยครับโอ้ตั้งใจดีครับ เชียร์เสาออกไป อันเดอร์วิเลล โอริยานเฟไลนี่ มิลาลาส นั่นแหละผู้ตัดสินให้ฟรีคิก ผู้รักษาประตูเซฟเอาไว้ได้นะครับปลอดภัยแล้วนะครับจากฟรีคิก ผู้ตัดสินกำลังส่งสัญญาณให้ผู้ตัดสินที่สี่ครับว่าจะทดเพิ่มเท่าไหร่ ได้บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากตัดบอลเอาไว้ได้คลินเดมซี่ แรดลีย์ เข้าหนักครับ แต่ไม่มีเสียงนกหวีดครับเล่นต่อ ลูกากู เล่นจังหวะนี้ได้น่าสนใจมากครับ เป็นประตูครับและพวกเขาได้ประตูคืนเขาซัดเรียดเข้ามุมประตูครับ
ดูสิครับประสานงานกันได้อย่างน่าทึ่ง นำไปสู่การได้ประตูนี้
กลับมาตีเสมอกันได้แล้วนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง เดมซี่ ผู้ตัดสินชี้ไปในจุดที่เป็นฟรีคิกครับ แม่นมากจริงๆครับ คนเข้าปะทะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับผลการแข่งขันก็ยังเสมอกันอยู่พักครึ่งครับเท่ากันอยู่ครับตอนนี้ วิเคราะห์สักหน่อยครับ
อืมถ้ามองในแง่ลบนะครับทำอะไรกันไม่ได้เลยเล่นไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งสองทีม
เอาละครับเกมในครึ่งหลังรอบสิบหกทีมสุดท้ายกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ เจอร์เมนโจนส์ เดมซี่ เข้าปะทะจังหวะนี้ครับแล้วบอลก็หลุดไป โอกาสผ่านบอลมาแล้วนะครับ นี่เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับที่จะขึ้นนำแต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้น อันเดอร์วิเลล มิลาลาส มาริยานเฟไลนี ลูกากูเยี่ยมมากครับได้ชมทักษะการเล่นด้วยการตอกส้นครับอาซา จะเป็นลูกตั้งเตะครับ ผู้ตัดสินตะโกนเล่นต่อได้เปรียบ
เออก็ดีครับ เห็นกันไม่บ่อยแบบนี้นะครับ
อาร์ติโดเร่ปะทะอย่างแข็งแกร่งมากครับมีบอลให้แย่งกันอีกแล้ว ลูกากู อย่าได้สงสัยครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกแน่นอนอเล็กซ์วิเซล เฟไลนี่ มิลาลาสต่อบอลกันได้สวยงามครับและครองบอลกันได้ดีคนเข้าปะทะนั้นเข้าปะทะได้ดีครับแต่ว่าเก็บบอลเล่นไม่ได้ ผู้ตัดสินตะโกนแล้วว่าฟรีคิก เจอผู้เล่นคอยประกบแล้วเขาผ่านไม่ได้แล้วครับคลินเดมซี่ โอ้โหดูกองหลังทำสิครับ จังหวะหนึ่งต่อหนึ่งนี่เขาเอาชนะได้หมดครับใครมาเจอกับเขาโอ้ซัดหายไปเลยครับ
ถือว่ายังดีไม่พอนะครับโดดเดี่ยวมีโอกาสแล้วแต่เขาไม่นิ่ง
เอาละครับทุ่มเข้ามา ทุ่มอีกครับ นี่ต้องเป็นลูกนิ่งครับ เวลาเหลือน้อยเต็มทีครับแล้วก็ยังโดนไล่ออกอีก
ใช่แล้วครับคุณอดิศรเขาน่าจะโดนอีกหนึ่งใบนะครับ
บริยานเฟไลนี่ น่าจะเป็นโอกาสที่ทำประตูได้นะครับแต่สุดท้ายกองหลังเข้ามาสกัดได้ทัน เอดานาซา เหลืออีกเพียงแค่หกนาทีเท่านั้นครับจากนาฬิกาของผมครับผ่านไปแปดสิบสี่นาที โอ้น่าจะเป็นวินาทีที่ทำให้ชนะนะครับถ้าไม่โดนตัดบอลอย่างสวยงามซะก่อน จังหวะนี้เยี่ยมครับ เล่นได้เหนือชั้น เป็นฟุตบอลที่เหนือชั้น เขาพยายามจะยิงในลักษณะปั่นโค้งนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับ
ดูสิครับมันไม่โค้งเอาเลย
เดบราย ลูกากู มาริยานเฟไลนี่ เขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจบเกมโดยสองทีมนั้นยังเท่ากันอยู่ครับ หมดเวลาแล้วนะครับยังตัดสินอะไรไม่ได้ยังคงเสมอกันอยู่
ใช่แล้วครับผมคงโต้แย้งอะไรไม่ได้ยังไม่มีอะไรแตกต่างสำหรับสองทีมนี้
เกมนี้เป็นเกมที่สุดจะตื่นเต้นจริงๆนะครับ ผมอดิศรพึ่งยาและคุณวิศักดิ์นินกัดลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ